เหมือนคนละคน
ตกใจ เพราะว่าหน้ามันเปลี่ยนเลยเนาะเติมแล้วคือหน้าเต็มมาก
ใช่มันเปลี่ยนไปเลย ใช่
เติมแล้วคือหน้าอิ่ม
อืม
ละมุนสวย
ใช่
หน้าผากแก้ม จากตอนแรกที่โหนกแก้มเราสูงมากเลยนะแต่พอหลังจากที่เราเติมไขมันไปก็คือตอนนี้มันดูอิ่มละมุนไปหมดเลยแล้วหน้าเด็กลงมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่แหละคือที่อยากได้
อู้ นี่คือที่อยากได้คืออยากได้หน้าที่มันดูเด็กลงใช่ไหม แล้วก็อยากได้หน้าที่มันดูเต็ม
ใช่ค่ะคือคนทักเยอะอะว่าหนูหน้าแก่กว่าวัยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ้าว
มันก็เลยแบบไม่มั่นใจเลยอ่าใช่
เสียความมั่นใจใช่ไหม ทำให้เรารู้สึกว่าเออฉันรู้สึกเฟล
อืม
ต้องหาวิธีแล้วแหละ จะทำยังไงดีนะ
จริง นี่เป็นเหตุผลที่ต้องดูไลฟ์สดพี่ทุกคืนก่อนนอน
จริงเหรอ น่ารักมากเลยอะ เราก็จะต้องทำยังไงดีให้มันหน้าเด็กไวที่สุดนะเพราะว่าใช้ครีมก็ต้องรอนานมากกว่าจะเห็นผล
ใช่ จริง จริงค่ะ
แต่ถ้าเรามาฉีดไขมันหน้าเด็กปุ๊บ เราเห็นผลได้ทันทีเลย
ใช่
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณขวัญ สวัสดีคุณนฤมลจากเคสนี้นะ ฉีดไขมันหน้าเด็กเติมเต็มไขมันให้มันดูอิ่มดูเต็มนะ นี่คือหลังจากที่ทำเสร็จทันทีเลย นี่หลังจากที่ทำเสร็จทันที ขออนุญาตให้ดูรูปก่อนทำนิดนึงดีกว่าอ่ะ อันนี้คือรูปก่อนที่จะทำการผ่าตัด คนไข้บอกว่ามีคนทักเยอะมากว่าหน้าเนี่ยดูแก่กว่าวัย ทำให้ไม่มั่นใจนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามันเฟล หาวิธีหาทางออกคุณผู้ชมขาหลายทางมากนะ จนสุดท้ายมาเจอคิวคลินิก แล้วดูไลฟ์สดตลอด จนสุดท้ายวันนี้ตัดสินใจมาทำนะคะ แล้วดูนะ นี่คือรูปก่อนที่จะทำการผ่าตัด แล้วดูนี่ค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จทันที อ่ะ ดูนี่ เห็นไหม หน้าดูเต็มมากเลยอ่ะ มันอิ่ม มันฟู จากตอนแรกที่ขมับมันตอบ จากตอนแรกที่โหนกแก้มมันสูง จากตอนแรกที่แก้มมันตอบนะคะ ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าหน้าอิ่มมาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่องแก้ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขมับ เห็นไหม มันอิ่มมันเต็มมากเลย คุณผู้ชมดูนี่ อื้อๆ นี่นี่ให้ดูรูปก่อนทำอีกรอบนึงนี่ เห็นไหม นี่คือก่อนที่จะทำการผ่าตัด นี่คือก่อนที่จะฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะ คุณผู้ชมนะ แต่ดูนี่สิ พอหลังจากที่ฉีดเสร็จทันทีเลย โอ้โห ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับเคสนี้ ช่วยบอกข้าวหน่อยเร็ว ขอความคิดเห็นสำหรับคนทุกๆคนที่เข้ามาชมอยู่นะตอนนี้ เพื่อที่อยากจะให้คนไข้เนี่ยได้กลับมามั่นใจได้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าจากก่อนทำเนี่ยเสียความมั่นใจไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เสียความมั่นใจมาก เพราะว่าหลายๆคนชอบทักว่าหน้าคนไข้ดูแก่กว่าวัยนะคะ แต่ดูนี่พอหลังจากที่ฉีดเสร็จคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะตอนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ช่วยบอกหน่อยเร็ว ตัวคนไข้เองนะ จะได้มั่นใจขึ้นด้วยเนาะ ฉีดแล้วกี่วันถึงหายบวมคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้บวมเยอะอะตัวเองมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ แต่อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนาะ ถ้าอาการบวมนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แต่หน้าเราก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ แต่มันจะเข้าที่ขึ้นแค่นั้นเองนะคะ สวัสดีคุณพี่รณพรบอกว่าสวยๆปังๆอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ แชร์ออกไปเลยให้ใครที่มีปัญหาหน้าแก่กว่าวัย หรือว่าใครนะคะที่มีปัญหาหน้าโทรมหน้าแห้งแก้มตอบ อยากจะมาเติมอยากจะมาฉีดไขมันนะคะ บอกเลยว่า มาได้เลยที่คิวคลินิกเลยนะคะ ดูดิ สวยขึ้นมากๆเลยอ่ะสวัสดีค่ะคุณบีบีหน้าอิ่มหน้าอิ่มเค็มไม่เค็มพักเค็มก่อนนะคุณบีบีไม่เค็มหน้าไม่เค็มแต่หน้าเต็มนะไม่เค็มค่ะไม่เค็มนะงดเค็มก่อนนะคะ จริงเขาอาจจะบอกว่าหน้าหวานไงแต่ทีนี้มันแบบว่าแป้นพิมพ์มันพิมพ์เองว่าเป็นหน้าเค็มไปเลยนะ ดูดีดูดีนี่อ่ะนี่หลายๆคนเมื่อเข้ามาอยากเห็นรูปก่อนทำนะคะคุณขวัญบอกว่าสวยเลยค่ะมั่นใจได้เลยอืมขอบคุณมากๆเลยตัวคนไข้เองนะพอหลังจากที่ส่องกระจกเสร็จนะคะหลังจากที่ทำเสร็จคือตกใจมากเพราะว่าหน้าตัวเองเปลี่ยนไปเวอร์คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะมองว่าหนูเป็นคนที่หน้าอ้วนหน้ากลมนะคะหนูสามารถที่จะฉีดจะเติมได้หรือเปล่าบอกเลยว่าเคสนี้นะคะจากเดิมนะเป็นคนที่มีแก้ม
ใช่ใช่
มีแก้มนะคะ พิมพ์แล้วเออเติมไปแล้วก็กลัวว่าหน้ามันจะใหญ่กว่าเดิมแต่นี่คือเติมไปแล้วหน้าไม่ได้ใหญ่นะแต่หน้ามันดูเล็กลงหน้ามันดูเรียวเลยนะคุณผู้ชมนะหน้ามันดูอิ่มดูฟูมากนะคะเคสนี้เติมในจุดไหนบ้างหน้าผากมาเลยที่เห็นเด่นชัด
ใช่ ใช่ ค่ะ
สองเลยก็คือในส่วนของใต้ตา สามเลยก็คือจะเป็นในส่วนขมับ สี่เลยก็จะเป็นในส่วนของแก้มนะคะจากตอนแรกแก้มตรงนี้มันไม่เท่ากันโหนกแก้มมันดูสูงคุณหมอก็เติมเข้าไปให้นะคะแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้เห็นไหมร่องน้ำหมากคุณผู้ชมคะเราเติมเข้าไปหน้ามันก็อิ่มหน้ามันก็เต็มแล้วหน้าฟูหน้าฉ่ำมากเลยอ่ะเคสนี้ต้องบอกเลยว่าใช้ไปในส่วน พี อาร์ พี ด้วยใช่ไหมทำให้หน้าฉ่ำวาวทำให้หน้าดูใสนะคะทำให้หน้าดู bright ด้วยนะทำให้หน้าหน้าของเราฉีดไปแล้วดูสุขภาพดีนะคะสวยค่ะเจ็บไหมเจ็บไหมตอบคุณพี่
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ใช่คุยกับคุณหมอิตลอดเลย
ช วๆจริงเหรอชิวๆสบายๆเลยนะคะนะน้องบีบีบอกว่าพิมพ์ผิดเนาะโอเคเลยเขาจะบอกว่าหน้าเต็มไงแต่เสียดายมันพิมพ์ผิดไปนิดนึงเป็นหน้าเค็มนะ
ใช่
<laughs> สวยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวยค่ะขอบคุณมากเลยนะติดเทปไว้เพื่ออะไรคะติดไว้เพื่อที่จะบล็อกค่ะไม่ให้ไขมันนะคะมันเคลื่อนไหวนะคะตัวเองนะแล้วก็มันจะทำให้ไขมันตัวนี้นะคะติดแล้วก็คงทนได้นานมากที่สุดด้วยนะแล้วก็บวกกับเทคนิคนะคะของคิวคลินิกของเราเนี่ยที่ใช้เป็นเทคนิค Cool Fat ซึ่งนำไขมันไปสกัดเย็นก่อนก่อนที่เราจะมาฉีดบนใบหน้าของคุณลูกค้าจึงทำให้ไขมันที่เราฉีดไปนะคะอิ่มเต็มแล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะไม่ต้องฉีดเผื่อไม่ต้องฉีดล้นเพราะว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วไขมันนะคะมันก็ไม่ได้ตายหายไปไหนแน่นอนเพราะว่าเราคัดตัวไขมันนะคะที่มีชีวิตที่สุด เอาไขมันที่มันแข็งแรงมากที่สุดนำมาฉีดบนใบหน้าของคุณลูกค้านั่นเองนะจ๊ะติดไว้กี่วันคะหนึ่งวันค่ะพรุ่งนี้มาแกะออกที่คลินิกได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยสวยฉ่ำมากเลยอะเคสนี้อู้ดีงามมากดูนานไหมเนี่ยตัวเองไลฟ์สด
ดูสามเดือนค่ะ
ดูสามเดือนเลย
ใช่แต่ตัดสินใจตัดสินใจแค่ช่วงระยะเวลาอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวไม่เบื่อกันบ้างหรอ เพราะว่าเรามีเคสสวยๆงามๆให้ดูอยู่ตลอดนะ แล้วตัวคนไข้เองก็ศึกษาข้อมูลมานานมากคุณผู้ชมกว่าที่จะทำนะคะ โปรเท่าไหร่คะ โปรตอนนี้ฉีดไขมันหน้าเด็กเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท อันนี้สำหรับโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นเฉยๆนะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง โอ้โห แต่สวยมากเลยอ่ะ ตัวเองจ๋าหน้าอิ่มมาก อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้คนไข้ลุกขึ้นได้ไหมอ่า เดี๋ยวตัวเองจ๋า เดี๋ยวให้พาน้องพาลุกขึ้น อันนี้คือรูปหน้าตรงก่อนที่จะฉีดไขมันหน้าเด็ก อ่ะ ฝากถือแบบนี้ไว้เลย นี่ฝากถือไว้นะ นี่คือรูปหน้าตรงก่อนที่จะฉีด แล้วดูนี่หลังจากที่ฉีดไป โอ้โห สวยจริง สวยมาก ดูนี่คุณผู้ชม หน้าเด็กลงไหม เอาดีๆ คุณผู้ชมทุกคนที่มาชมอยู่นะตอนนี้ คอมเมนต์มาหน่อยว่าหน้าเคสนี้เป็นไงบ้าง หลังจากที่ฉีดแล้ว อันนี้คือหลังจากที่ทำเสร็จ นี่คือก่อนที่จะฉีดไขมัน อ่ะ เป็นไงคุณผู้ชมจ๋า อิ่มไหม สวยไหม มันเต็มมากเลยเนาะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วย ปกติเลยตอนนี้
ปกติเลย
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
มันแค่ตึงๆเฉยๆตึงเพราะว่าที่แปะเฉยๆค่ะแต่ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลย
ตึงๆอืม ไม่ได้เจ็บไม่ได้เลย แค่ตึงๆเฉยๆนะคะ เคสนี้ก็นำไขมันจากต้นขานะคะ ก็คือจะเป็นขาด้านในนั่นเองนะ ที่คุณหมอนำมาสกัดแล้วก็เอามาฉีดบนใบหน้าของคุณลูกค้า โอ้โห ดูนี่จากก่อนทำเนาะ โหนกแก้มดูสูง หน้าผากดูตอบนะคะ ร่องแก้มเห็นชัดนะคะ แล้วก็แก้มตรงด้านข้างตรงนี้ตอบด้วยเนาะ เป็นคนที่มีแก้มเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม แล้วมันจะเป็นร่องเว้าลงไปแบบเนี้ย จึงทำให้หน้าของคนไข้นะคะ มันกลายเป็นว่า
ไปไป
มันดูตอบ หน้าสองข้างไม่เท่ากันด้วยดูดิเห็นไหมเนาะ หน้าตรงเนี้ยฝั่งนี้จะเล็กกว่า ฝั่งนี้จะใหญ่กว่านะคะ แล้วดูดิพอหลังจากที่ฉีดเสร็จ โอ้โห สวยจริงอะหน้าเด็กลงมากเลย คุณพี่ลาลีบอกว่าเด็กจริงๆค่ะ เด็กจริง เดี๋ยวคนไข้กลับไปอาจจะต้องกินซีรีแลกนะ <laughs> เพราะว่าหน้าเด็กมาก แล้วสวยมากเลยอะตัดสินใจไม่ผิดเลยนะที่มาทำที่คิวคลินิกอืมเพราะฉะนั้นอยากให้ตัวเองฝากหน่อยสำหรับใครที่อยากฉีดไขมันหน้าเด็ก
ค่ะ
บอกเขาหน่อยได้ไหมคะว่ามาฉีดมาทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ที่นี่ดีดูแลดีค่ะตั้งแต่พี่พนักงานยันคุณหมอทุกอย่างก็คือเทคโนโลยีก็คือทันสมัยหมดค่ะก็ใครที่มีปัญหาเหมือนหนูก็คือแนะนำเลยนะคะที่คลินิก
อืม อืมค่ะอืม อืม มาเลยนะ โอ้โหสุดยอดมากเลยอะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะโอเค
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ